สบายดีทุกคนวันนี้พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยน้องสาวนี้เนาะวันนี้ทุกคนก็คืออ่า แม่ป้าน้องตุ๊กเนี่ยทุกคนลูกสะใภ้คนแรกของแม่ตู้สีเพิ่นมาในงานแต่งของน้าสาวอ่ะแม่คะไอ้ดาเปรียบเทียบมันสิเป็นหลานบ่แม่หลานอีแม่บ่
บอกลูกอ้ายลูกน้องกัน
เป็นลูกอ้ายลูกน้องเนาะเพราะว่า
บ่แม่นล้านเด้
บ่แม่นหลานเนาะเป็นลูกอ้ายลูกน้องเออ
ล้านคือบักโตหันล้าน
ค่ะบักตู้แล้วแม่หลานเนี่ยบ่
แซ่บบ่
เป็นลูกอ้ายลูกน้องกันแหละพี่น้องกันเนาะ
พูนให้ลูกค้ามาแต่พุ่นพูนทายไปสลับ
พูดเด้
พี่น้องมาแต่นะ
พี่น้องมาแล้วท่าน
มาแต่
ก็แต่รถอยู่โตะอยู่ในเอออยู่ตู้อยู่ตู้อยู่อาหารตู้ใหญ่ฮันอันนี้กินข้าวปุ้นเนาะนี่
กินข้าวปุ้นแซ่บหลายเด้อแต่ว่าเอ้าเอ้า
แซ่บบ่
แซ่บอีหลีเอ้า
แม่แม่แม่ป้าจันเอ็ดเนี่ยบ่
ไอ้ปลาจันเฮ็ด
สีมือแม่จันเลยเด้ทุกคน
ไอ้ปลา เออทุกคนสีมือแบบ
ยิ้มนี่ดุม
อืม
ยิ้มยิ้มที่กล้องค่ะนี่บัดนึง
ยิ้มเห็นแค่วองเนาะ
ยิ้มแค่แค่วัง
ยิ้มอีก
แม่เอ้ยก็ก็เป็นฉัน
อุ้ย
ยิ้มเลยบายบายลูกบายบายเลย
เออไปเออมาเลยนะมาพอละ
เออ
แพงน้องคนนี้มีน้องคนเดียวแพงขนาดเลยทุกคนแพงสุดๆเลย นี่มาเบิ้งข้าวปุ้น
บายบายอีก ดีแต่บ่เอาลงลุ่มเนาะเห็นจอย
<laughs> ไอ้ใบใจจงมามาซิมเบิ้ง
ซิมก็แซ่บ
ขอซิมตับอันนี้ทุกคนเลือด
ตับ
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 มือยังน้อยห้องตับ
ตับงัวเออ
แม่นบ่เนาะเขาก็ห้องตับตลอดเลยแม่เนาะ
ตับงัวเออ เออตับ
บ่ค่อยสิว่าห้องเลือดเด้
ตับ
นี่
นางตุกนางตุกมันยังน้อยห้องแต่ตับ
ตับใหญ่แหละอันนี้นะเนาะ ตับใหญ่อันนี้นะแซ่บบอก
แม่จัดเอ็นนี่แบบบ่เคยพลาดมันจะแซ่บ
ได้ยินเสียงรถก็
อายเพิ่นไปส่งแม่ปลา
อ่ะอ่ะทดสอบแบบเพื่อนเออ
อืมอืมนางกินนำกัน
ขับปุ้นส่งจับไปนี่
กินไปเอื้อมไหม
ได้เนาะ
ส่งจับไปเลยแบบนั้นนะ
จอยน้องตุ๊กก็ได้ไปช่วยงานเพิ่นไปยายของกินอย่างใส่โต๊ะ
แพ็คของกินใส่โต๊ะไว้แล้วเลย
แพ็คของกิน
อืมอืมนี่อ่ะตับ
ตับกินให้มันบุญเพื่อเอิ้นคือเฮาได้นี่
อืม
หากับลูกตลาดมาซื้อเครื่องเฮอไอ้ต้นตาลเนาะ
แม่น
ซื้อเครื่องเฮอต้นตาลไปอยู่หอพัก
แซ่บบอ
อืม
มื้อนั้นเตอมื้อหันค่อยเรา
คน
ซอกมันว่าว่าบ่ทันเมื่อว่า
อายเพิ่นแบบ
ปีว่าเมื่อละ
ไปอันเฮียนแล้วแบบเพิ่นไปอยู่บ้านพักเนาะ
แม่นห้องแถวเออห้องแถว
ห้องแถว ไปอยู่บ้านพักไปอยู่ห้องแถวห้องแถว
คำว่าบ้านพักมันรู้โหด
แม่นว่ะ
อืม
ไปอยู่ห้องแถวเนาะทุกคนห้องแถวกะอายเพิ่นไปแต่ก่อนแล้วเพิ่นอยู่กับ
พี่น้อง
กับอาก็เลยว่าพี่น้องอยู่อันเวียงจันทน์หั้นแหละ
แล้วบ่ทันโรงเรียน
แม่นแล้วแบบว่าอันอายเพิ่นท่านก็แบบมันยุ่งยากนิดนึงแล้วอายเพิ่นก็เลยออกไปอยู่ห้องแถวสินะห้องแถวบัดนี้ไปอยู่ก็ต้องแบบมีเครื่องใช้อันต่างๆเนาะก็คือแบบ
มากินได้อันนี้เนี่ย เอารับปั๊บ
จะต้องอาได้อันซื้อ อ่าหม้อหุงข้าวแล้วก็หม้อแบบหม้อกระทะแล้วก็ซื้อถ้วยซื้อบ่วงซื้อของใช้เรือนครัวของใช้อยู่บ่อนอยู่บ่อนนอนคือแบบขึ้นเรือนใหม่เลยทุกคน
ได้มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวน้องตุ๊กเอาออกมาให้ทุกคนเบิ่งกันเลยเนาะว่าเราซื้อหยังแด่เอากลับมา กลับมาเด้อตาลไปป้าเมื่อไรบ่เมื่อแล้วบรรยากาศทุกคน มามาเบิ่งกันเลยว่าซื้อเครื่องให้อ้ายไปวันนี้มีอย่างแด่
เออ
อืมเอาของไทเกอร์บุของไทก้ากัน
อ่ะมันจะมีหอเอ้ยหอพักแม่นนะหอพัก
นี่
หอพักหอพักนอกหอพักในหอพักในมันอยู่ในโรงเรียนเนาะหอพักนอกก็จะอยู่นอก
ของข้างนอกอันนี้นะ
อ้ายเพิ่นไปเรียน
มีครกมีซากพร้อมนี่
อ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นไปเรียนกลจักเนาะ
แม่น
กลจักบ่เอาเมียติ
รู้จัก อืมบ่
เออบ่เอา
เรียนก่อน
เรียนเรียนเรียนให้จบก่อน
อืม
บ่เอา
แม่จบเฮ็ดเวียกก่อน
อันนี้เอาไว้คอดกีตาร์
ตอนให้เดี๋ยวให้เสกบ่ได้
ตอนให้ ให้เสียงบ่ได้ไว้เสียน้ำตา
ถุงข้าวมีดจองแจง
นี่ เบิ่งอุปกรณ์นี่แหละอันอันนี้ของเฮาอันนี้
อันนี้บ่ให้อันนี้ อืมอันนี้บ่ให้
ของเฮาอันนี้เอาไว้ใส่ห้องน้ำ
อันนี้ของแม่
อืมอันใบมีด
อันนี้ของอาย อันนี้ของงงว่ามาใส่อันเดียวนี่นะนี่เนาะ
คกซากว่ะเอ้ย
อันนี้ใส่เกลือแป้งนัวใส่มะเขือ
อ๋อ
ผง
แล้วก็จอกแล้วก็หม้อหุงข้าวแล้วก็
เอา
หม้อหม้อไฟฟ้า
หม้อไฟฟ้าหวด นี่นะปาติซ่าเลยนะหวด
อืม
อันนี้ของเมตู้จานอันหนึ่งเนาะไอ้ไม่ใช่ซ้ำอันคุณอ่ะ
อืมให้ตู้จัดนึงไปตามช่องอันเมื่อจับมันตี
ไม่ยำเดินบ่
นึ่งใส่หม้อกระทะบ่ไหม้ลูก
อืม
อืม
บ่ไม่แต่ว่าอย่าลืมหม้อเตากันแล้วกัน เพราะว่านึ่ง
นึ่งใส่หม้อกระทะแล้วบ่นะ
อยู่หอพักนี่ต้องนึ่งใส่เตาเนาะแบบเป็นเป็นหม้อสิเนาะ
แม่น แม่น
หม้อกระทะแล้วลูกกระโจะอันนั้นโจะ
แม่แม่คือบ่ซื้อจองเบเบ้มานี่
อืมอันนี้ก็ได้อันนี้จองอันนี้ก็ได้ตักมา
จองเนี่ยไว้ตักตักเป็นอะไรไว้ทอดทอดทอดนั่นนะ
ลูกการ เจาะอันหม้อนึ่งหั่น
อืมเดี๋ยวพอมันเจาะเหอะ
น้อยหั่น เจาะแล้วก็เอาแปะใส่
คนไทยจะเรียกขนมจีน ชิมสิตับเขาหมดแล้วเนาะ
อืม
แม่ผมซื้อโคโลน
ไทเกอร์กินแล้วแล้วมันก็ไปเพื่อไทเกอร์ก็กินตับแล้วมันหนีวับ
อืม
โคโลนอันนี้ก็สิบ่ซื้อเอาเลย
โอ้ลูกไปลูกก็ซื้อก็ได้โบซื้อพวก
อืม
แม่เลยเนี่ย
ซื้อกันที่
อืม
เท่านี้ว่าอยากเมื่อสดเมื่อแล้ว
ละเมื่อละเมื่อเนาะ
บ่ได้ย่างไปเบิ่งซ้ำ
ยามเบิ่งซะเบิ่งสิเป็นหยัง
โคกตีแม่มาละ
พกอยู่เฮือนเฮานี่เด้พกน้อย
อ
คนข้างสลบโบืราณเท่าไหร่มันก็เบิ่ง
ม แซ่บเลยทุกคน ไอ้ตาลซื้อเมื่อมื้อใด
วันจันทร์
วันจันทร์เนี่ยบ่มื้อนี้วันเสาร์เห็นบ่ คิดว่ามื้ออื่นนี่พ่อสิไปคิดอย่างใดบ่นี่
ได้บ่ได้ก็ยากซะเลยน่ะ
น่าจะบ่ได้
บ่ได้ก็บ่ไป
บ่ไปหั้นแหละ
สิบังคับเจ้าเด้อก็ดี
บ่บ่บ่เราบ่ได้บังคับเลยแม่แม่ป้า
จะไปบ่ได้ซะก็นอนเมา
เมา
ขายสีอันน่ะดองอันโซดายังก็ได้อันไปนอนอยู่กก
ป้าบมึงเอาเรียกซากเลย
<laughs> เลยแม่
ดอกดอกอันน่ะเสาเอไปนอนอยู่กกอันน่ะพุ่มมัน
นี่นี่
เป็นกระตอเป็นกระตูดอยู่เลย
แม่บอตัวเรียบ
โอ้ตัวอื่นแฮงเหงาเยอะกันหั่นอันนี้น้อยกว่าหมู่ยากมัน
เออลูกต่ำเข้านั่นมันก็เขาก็เฮ็ดอันนั้นเมื่อลูกต่ำแล้วมันก็เฮี้ยนเข้า
อืม
ๆพี่จะตับไว้ตับไว้อยู่นะตัวมีไข่ตัวมีไข่
โอ้ก็แต่งกินก็คงกินคือ
มีแม่เขาซื้อมีกับไข่มาไหนซื้อมีแก๊สแก๊สเลย้
โอ
ไปซื้อพุ่นเอา
ไปซื้ออยู่พุ่นเอาบ่อยู่พุ่นก็สิถือกันอยู่พี่บ่
แม่เพราะว่าส่งมาทางพีเดตัง
อยู่มันแพงๆกะ
แพงคือกันก็ซื้อก็สิเป็นหยัง
มันก็ได้
ถ้าลูกที่ข้านแต่งก็ซื้อคาบหนึ่งห้าพันก็อิ่มแล้ว
อืมไปซื้อกินเอา
สองอย่างห้าพันซื้อข้าวห้าพันซื้อนะ
มีหมู่สิผู้หนึ่งนะสิเป็นยายเขาอยู่มา
หอไอตาลหอพักนี่อยู่ได้สองคนหรือว่าอยู่ได้
เอาอยู่ช่องคนนะพอแล้ว
อยู่หลาย
จักคน
อยู่ได้หลายเดี๋ยวเอาเขาไป
คันว่านั้นอยู่กับเบิ้งเด้มันบอกคือไอ้เตอร์นะเตอร์ไปอยู่ผู้เดียวสามปีแล้วยังพลาดพ้นไปได้ด้วยดี
ไอเตอร์เก่งไหน ลูกของแม่ป้านี่มีลูกสามคนชายหนึ่งหญิงสอง
อดทน อดทนอึดอยู่อึดกินหิว
แม่มีลูกสามคนชายสองหญิงหนึ่งแม่จับมีลูก สามคนชายสองหญิงหนึ่งแม่จะปีมีลูกสามคนชายสองหญิงหนึ่ง ลุงวันมีลูกสองคนหญิงชาย ลุงโอมีลูกสามคนชายสามเลย
ลุงโอสร้าง เบ้าทอง
เบ้าทองมี มีลูกอ่า
สองคน
สองคนหญิงชาย เปิดแล้วนะ
ปอแตกแหกอะ
กล้องเปิดแล้ว
อ่า
เอ้ามากล้องเปิดแล้วเดี๋ยวว่าเออมา เมื่อนั้นชื่อเมื่อนั้นอัน เอาเขาจะแม่นอกหุ่งเอาไป
ให้เพื่อน
ให้ให้เพื่อนงานตัวโอ้หุ่งมันก็ได้สักถึงหมดแล้ว แม่บอกแม่นพวกนี้
จะบอกถึกราคาเงินวะ
ทึกเลยเนาะ ต้องทึกอยู่แล้ว อีแม่อยากให้แม่เราออก
กระเบื้องที่ไปแตกวะ เดี๋ยวนะ
โอ้ยตันทึกหัวเลย ยาแต่ละทึกหัวค่ะ
บุทึกดอกทั้งนี่ดีไหมแม่นี่ดีไหม
โอ้แต่เขาจะยังได้เนี่ยมันอยู่หลังคาเลย ฮะ บอบอบิ๊กบิ๊กบ่มีบิ๊กอยู่ตู้โซ่พุ่นน่ะ บิ๊กอยู่ตู้โซ่ใหญ่พุ่นน่ะ เอามันมีส้มมากเลยตัวนี้เนาะ
เคลียร์ลง เออเคลียร์ขี้ดีไหมเออ พอแล้วบอก
บอบอเอาอีกแบบ ได้เลย อู้มาเลย มันจะลงอะไรวะ
เฮ้ยค้างเลย มวยเบิกฟ้าคนไหน
โอ้ยบ่ได้ก็ยากแล้วโว้ย
จะเอาจากหน่วย พอแล้วบอก
ได้จักหน่วยแล้วนี่ ได้สามหน่วยเลย
แม่นดีไหมแม่นยากดีไหม
ก็ดูสิคะ เอาไว้นี่ก็พอละ
ค้างหมด
พาเลย ไม่เอา เออ เอาอีกมั้งนี่พอน้อยจันเนาะ
เออ พอ
พอเลย
เอาตัวค้างกันเดตัวค้างเนี่ยเอาไม่เขี่ยไหม
เนื้อ
อืม เฮ้ยหมด ขาของง่ายป่ะ เฮ้ยช่วง
พอละ
อีกค้างนั่นดิ
ฮะ
ค้างหน่อยหนึ่ง
ยากมัน เจ็บเอวแล้ว
เออลงยาวใช่ไหม
เขาเปิดเพลงดังจังวะ ให้กล่องไว้เลยนะจ๊ะอะไร
ไม่อยากเขียนหรอก อ๋อ
เมื่อเมื่อจะแบบนี้เขาแม่นะ
นี่นี่ ไป
นี่ทุกคน โอ้ยหนักมากเลย เดี๋ยวเอาไปให้งานเพิ่นเนาะ มาเห็นมึงนำแดง
จับไหม
นี่ทุกคนอันนี้กาน้องกุ๊กกิ๊กกามาแล้วไปที่เฮียมฮอยนอนแล้วเฮาก็จะมาปั่นเงินเนาะอุ้ยทุกคนอาจจะงงว่าปั่นเงินอย่างก็คือมี เอฟ ซี ใจดีจากฝั่งไทยทุกคนเพิ่นได้ส่งเงินมาให้น้องตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กค่ะปีใหม่นะทุกคนน้องตุ๊กก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ช่วยเหลือแล้วก็อ่าเอาตังค์ให้พวกเรา <laughs> สำหรับปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะขอสุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีขอให้อายุยืนยาวสิ่งดีๆก็ที่ไม่ปีเก่าสิ่งใหม่ๆก็สร้างขึ้นมากับปีใหม่นี้นะคะส่วนเงินนี่ฝากมา สามพัน นะคะปันให้น้องนุกกับปุ๊กกิ๊กปันคือกันก็ได้คนละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเอ้ย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เมื่อย
ปุ๊กกิ๊กไปช่วยงานเข้ามาคือนักล้างจานนะคะอาชีพเลยใช่ไหม
เมื่อยแฮงบ่มีคำเว้าเลย
<laughs> เมื่อยกุ๊กกิ๊กว่ามีคำเว้าเมื่อยแหงแบบอะไร
เอ้ยตุกแบบเอ้ยตุกหันบ่ได้ไปเอ็ดเวียกซะเพิ่น
ไปฉันไปมาแล้วไปตอนเช้าแล้วก็กลับไปเวียกให้แม่ซื้อเครื่องให้อายเด้
เครื่องอันเด้อ
เครื่องไอายตามที่ไปอันแบบเครื่องอุปอุปกรณ์แต่งอยู่แต่กินอะไรนะอยู่ห้องแถวนะอันนี้เงินถ้าเป็นเงินกีบนี้ได้อยู่ประมาณล้านกับแปดพันกีบเนาะกุ๊กกิ๊กเนาะ
อืม
แล้วน้องตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กก็สิมาปั่นเครื่องกันได้คนละห้าแสนสี่พันกีบเนาะมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าแสนนี่
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี
นี่
สี่พันนี้น่าจะเป็นของเรา
ก็ขอบขอบคุณมากนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณบ้างค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ฝากตังมาให้กุ๊กกิ๊กแล้วกุ๊กกิ๊กกะจะขอให้ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสิ่งดีๆไปกับปีใหม่สิ่งร้ายๆไปจากปีเก่า
อ่ะงงอ่ะเสียบอ่ะตัว
อ้าว อาเซียบอ่ะ
ก็น้องกุ๊กกิ๊กลองนับถึงเมื่อกี้เอ้ยให้ถือบ่
ฮะ
ลองนับมึงดูสิบใบค่ะสิบใบแล้วใช้ห้าแสนนี่เก้าพอดีสิบใบบ่สิบใบ
สิบสองใบ
อืมแม่นละ <laughs> กะคลิปนี้กะสิลาทุกคนไปก่อนเนาะน้องตุ๊กเองก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะที่มีพระคุณต่อน้องตุ๊กนะคะซึ่งเงินแต่ทุกคนแบบแต่ละ เอฟ ซี ให้มาแต่ละบาทแต่ละร้อยที่เราแบบน้องตุ๊กไม่เคยรังเกียจเงินเลยค่ะทุกคนเพราะว่า
ห้ามได้หมด
น้องตุ๊ก รับได้หมดเพราะว่าเงินทองมันเป็นสิ่งที่หายากมากและอีกอย่างถ้าเราได้กีบไหนมันก็มีค่าทางนั้นค่ะทุกคนและและพวกเราก็จะน้องตุ๊กเองเป็นคนที่แบบ เอฟ ซี ฝากเงินมาให้เราก็จะเก็บเก็บได้เยอะๆยิ่งดีแล้วก็อ่าเก็บได้เยอะๆยิ่งดีแล้วทุกคนเพราะว่าเพื่ออนาคตของน้องตุ๊กด้วยก็คือเก็บหลักเราต้องเก็บหลักหลัก หลักร้อยขึ้นไปทุกคนหลักสิบหลักร้อยอะไรเราเราต้องเก็บไปหมดเพราะว่า
ไปล้าง
เงินทุกอย่างที่เราหามาแบบมันหาไม่ได้หาง่ายๆนะคะเดี๋ยวกุ๊กกิ๊กก็จะไปล้างถ้วยแล้วใช่ไหม อ่าไปต่อค่ะกุ๊กกิ๊กไปต่อค่ะเดี๋ยว่
<laughs> อืม แม น
เดี๋ยวพี่ก็จะไปแล้วค่ะ ไป
กด ไลค์กดแชร์กด subscribe
ฝากทุกคนไปติดตามที่ช่องของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชานด้วยนะคะเดี๋ยวน้องตุ๊กจะลิงก์ช่องขึ้นให้แล้วทุกคนไปติดตามด้วยนะคะกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชานพิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ
ริง
ส่วนน้องตุ๊กเองตุ๊กตาสาวน้อยล้องชาน เอฟ ซี ก็บอกว่าเฮ้ยน้องตุ๊กเปลี่ยนเธอเออเป็นสาวแล้วต้องต้องเรียกเออเท่าแล้ว
เข้าเลย เออ
สาวเท่าล้องชานสิวะทุกคน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวกุ๊กกิ๊กไปก่อนนะคะกุ๊กไปเลยไป
แมนบาย นี่
คือน้องตุ๊กก็อยากจะเปลี่ยนนะคะทุกคนเอออยากจะเปลี่ยนแต่ว่าก็สร้างเถอะเออใส่แบบนี้แหละธรรมชาติดีละ เพราะว่าตัวเองก็อยู่ในเมืองล้องชานไงเป็นเมืองของตัวเองด้วย ส่วนกุ๊กกิ๊กก็ไปแล้วนะคะส่วนน้องตุ๊กเองก็คือต้องไปเหมือนกันเพราะว่าต้องไปทำงานนู่นทำงานนี่คือมันมีเยอะมากนะคะ คือวันนี้ก็ดีใจมากเลยค่ะคือแบบได้เงินมาตั้งพันห้านะคะก็คือโอ้ยพันห้านี่หาแทบตาย เป็นเดือนหนึ่งนี่น้องตุ๊กหาแทบจะไม่ได้เลยพันห้าคือจริงๆทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างหายากมากขอบคุณอีกครั้งนะคะคือน้องตุ๊กเองก็สู้มาเลยสู้มาโดยตลอดเลยค่ะแบบไม่มียอมแพ้เลยถ้าแพ้นี่ถ้าแบบน้องตุ๊กไม่สู้ต่อเนี่ยคือ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจบลงแต่ถ้าเราสู้ต่อ ความหวังน้องตุ๊กแบบน้องตุ๊กมีความหวังและมีความฝันเสมอน้องตุ๊กจะไปถึงฝันและไปถึงความหวังนั้นให้ได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ